นี้นะครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ โดยการแห่งชาติได้มา ร่วมพิธีนะครับลงนามใน เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในการที่จะพัฒนาโครงการชุมชนเคหะยั่งยืนนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่การแห่งชาติได้ไปพัฒนาโครงการนี้ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ
อืม
แล้วเราก็เห็นว่าเนื่องจากว่าที่สมุทรปราการนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่การการแห่งชาติเรามองว่าเป็นเหมือนเมืองหลวงของเรา เพราะเรามี หกหมื่น กว่าหน่วยที่นู่นนะครับ
อืม
แล้วก็ทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเขาก็มีโครงการนะครับที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ คือแก้ไขด้วยการ รักษานะครับ แล้วก็คือทางตำรวจมองว่า วันนี้ supply ในตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ค้ายาเสพติดเนี่ย จับหนึ่งล้านเม็ด ก็ผลิตสามล้านเม็ด เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ตำรวจมองก็คือถ้าเราไปแก้ที่ปัญหา demand ถ้าไปลดจำนวนผู้บริโภคนะครับหรือลดจำนวนผู้เสพนะครับ มันก็จะทำให้กระบวนการยาเสพติดมันจะค่อยๆ แก้ไขไปได้ในระยะยาวนะครับ ซึ่งจริงแล้วการแห่งชาติก็มองว่าในชุมชนของเราเรามีผู้คนที่พักอาศัยอยู่หลากหลายนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มพี่น้องที่เป็นผู้มีรายได้น้อยแล้วก็กลุ่มเปราะบางนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นกลุ่มที่ ส่วนใหญ่ยาเสพติดก็สามารถเข้าไป ถึงกลุ่มนี้ได้อย่างสะดวกและก็ง่ายนะครับ เราก็จึงทำความร่วมมือกับทางตำรวจนะครับ ว่าครั้งนี้ไม่ได้เป็นการปราบปราม แต่เป็นการป้องกันนะครับ แล้วก็รักษาฟื้นฟูนะครับ เป็นการป้องกันบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูนะครับ ให้กับผู้เสพนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับในระยะยาวนะครับ ทางการแห่งชาติก็จึงได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นที่มาของทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในการที่จะลงไปขับเคลื่อนทั้งใน เก้า สถานีตำรวจภูธรในทุกภูมิภาค
อืม
นะครับแล้วก็จะรวมถึงในนครบาลด้วยนะครับ ก็เป้าหมายสุดท้ายตามที่พระท่านนายกรัฐมนตรีบอกครับว่า เราควรจะแก้ไขปัญหาด้วยการบูรณาการความร่วมมือนะครับในภารกิจของแต่ละฝ่ายนะครับ โดยเป้าหมายสุดท้ายคือพี่น้องประชาชนนะครับ ตามที่พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กำชับให้ทุกส่วนราชการนะครับได้ดำเนินการเราก็ดำเนินโครงการนี้เพื่อผลักดันไปสู่เป้าหมายสุดท้ายคือความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนครับของปีนี้เราเริ่มที่ ยี่สิบ ชุมชนก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ ไม่มีระยะเวลาครับจนกว่ามันจะบรรลุตามวัตถุประสงค์ของยุทธศาสตร์ชาติครับ
อ๋อ
ข้อมูลเนี่ยเราไม่ได้ทราบลึกขนาดนั้นนะครับว่าในแต่ละชุมชนมีผู้เสพอยู่เท่าไหร่ นะครับ เนื่องจากว่า เรื่องของการเสพยาเสพติดเนี่ยมันมันยากที่จะสำรวจ
ครับ
นะครับ แต่ว่าการทำงานของทางตำรวจเนี่ยครับ ด้วยวิธีการที่เรามองว่ามันเป็นประโยชน์ คือจากเดิมที่จับกุมนะครับคุมขังนะครับ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวกฎหมายใช่ไหมครับ แต่ว่ากรณีที่เป็นผู้เสพเนี่ยนะครับก็จะต้องนำมาบำบัดนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเกิดโครงการของทางตำรวจขึ้นมาว่าเป็นโครงการที่ป้องกัน นะครับบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูนะครับแล้วก็คืนคนดีสู่สังคม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่การเคหะมองก็คือเราก็จะเข้าไปลงทำงานในพื้นที่ร่วมกับทางตำรวจนะครับซึ่งเขาก็จะมีรูปแบบกิจกรรมที่มีความหลากหลายตามลักษณะชุมชนที่จริงๆแล้วชุมชนการเคหะก็จะไม่เหมือนชุมชนที่ผ่านมาที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยทำก็จะเป็นชุมชนที่อยู่ในชนบท ชุมชนที่มีพื้นฐานของอาชีพเกษตรกรรมนะครับแต่ว่าชุมชนของการเคหะแห่งชาติก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
มันไม่ได้มีความผูกพันกันเหมือนชุมชนในต่างจังหวัดนะครับแต่ว่า มันก็จะมีการบริหารจัดการผ่านคณะกรรมการชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าก็จะต้องพัฒนาต้นแบบนะครับเพื่อที่จะขยายผลต่อไปครับ